ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักครับ กับผม ขออนุญาตบันทึกวิดีโอส่งข่าวถึงท่านผู้กำกับ ละครเรื่องนาคีทางช่อง 3ให้ได้รับทราบครับ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบดูละครครับ แต่ได้ยินข่าวว่า มีเรื่องนาคีมาซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคราช ผมมีความตั้งใจ และก็รับชมมาตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนสุดท้าย ในคืนวันที่ 5 ธันวาคม 2559 ครับ พี่น้องแฟนเพลงที่เคารพพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพครับผมมีความประทับใจในประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชุมชน ในบทละครเรื่องนาคี มาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลเคชั่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วิถีชีวิตชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องราวของพญานาค ถือเป็นประวัติศาสตร์ของชาวอีสานครับพี่น้องที่เคารพครับ คนอีสานนั้นมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคมาก คนอีสานนั้นมีความศรัทธา ในเรื่องพญานาค เป็นส่วนมาก ผมได้เจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับท่านบอกว่า ความเชื่อและความศรัทธานั้น จะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในท้องถิ่น ไม่สามารถลบล้างได้โดยเฉพาะเรื่อง พญานาค ผมประทับใจในเรื่องราวของนาคีครับ ผมประทับใจ ในหน้าที่ผู้กำกับ คือคุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง พร้อมด้วยทีมงานครับ ที่มาพูดในวันนี้ไม่อยากมีอะไรมากมายครับ คือ ผมอยากชมตอนที่2ครับ อยากเห็น ความสำเร็จของความรัก ระหว่าง คำแก้วและคุณทศพล แบบมีความสุขครับ ผมขอความเห็นใจจากท่านผู้กำกับและทีมผู้สร้าง รวมทั้งผู้บริหารทีวีช่อง 3 ครับ ผมอยากชมความสำเร็จของความรักของเธอทั้งสองครับ ผมประทับใจในภาพในละครเรื่องนี้มาก ละครเรื่องนี้ เข้าลึกถึงหัวใจของคนอีสานครับ ผมซาบซึ้งในละครครับ อย่างไรก็ตามผมฝากท่านผู้กำกับ ผู้บริหารทีวีช่อง 3 ครับมีโอกาส ท่านทำตอนที่2ออกมาเถอะครับ จะเป็นอย่างไรผมก็ยังรอรับชม ผลงานของท่าน ในเรื่องของนาคี ซึ่งเป็นเรื่องพญานาค ที่ผม มีความเชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่มาโดยตลอด ผมรักและศรัทธาในละครนาคีครับ ยังไงผมก็ฝาก ท่านได้พิจารณาในตอนที่2หนทางความสำเร็จของความรักระหว่างคำแก้วและคุณทศพลด้วยครับ ขอบคุณครับ